ตารางการแสดง เขาดาว 2025 ที่ไอคอนสยามวันที่ 31 ธันวาคม 2567 งาน Amazing Thailand Countdown 2025 เป็นการเฉลิมฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่ยิ่งใหญ่ โดยมีศิลปินชั้นนำระดับโลกและไทยมาร่วมแสดงพร้อมกิจกรรมสุดพิเศษเพื่อมอบความประทับใจให้กับผู้เข้าร่วมงาน ตารางการแสดง 17:55 น.ถึง 18:35 น. PIT BABE THE SERIES 18:35 น.ถึง 18:45 น. OPENING SHOW โดย KONGTHAP PEAK & NOK KPN 19:10 น.ถึง 19:45 น. NONT THANONT (นน ธนนท์ 20 ถึง 20:40 น. BILLKIN PPKIT บิวกิ้น PP KRIT 20:55 น.ถึง 21:30 น. ATLAS 21:30 น.ถึง 22:10 น. 4EVE 22:25 น.ถึง 23:05 น. JEFF SATUR เจฟ ซาเตอร์ 23:20 น.ถึง 23:50 น. LISA ลิซ่า BLACKPINK 0:15 น.ถึง 1 น. PECK PALITCHOKE เป๊กผลิตโชค ไฮไลท์ ลิซ่า BLACKPINK จะขึ้นแสดงในช่วง 23:20 น.ถึง 23:50 น.ก่อนเข้าสู่ช่วงเคานต์ดาวน์ปีใหม่ การแสดงของลิซ่าเป็นช่วงเวลาที่หลายคนตั้งตารอเนื่องจากเธอเป็นศิลปินระดับโลกที่ได้รับการยอมรับทั้งในด้านการร้องและการเต้น การแสดงตลอด 3 วันเต็มที่ไอคอนสยามจะมีทั้งความหลากหลายทางดนตรีการแสดงที่เต็มไปด้วยพลังและบรรยากาศเฉลิมฉลองที่ไม่ควรพลาด สถานที่ไอคอนสยาม กรุงเทพมหานคร เข้าร่วมฟรี ผู้สนใจสามารถเข้าชมได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ข้อแนะนำ ผู้ที่ต้องการชมการแสดงของลิซ่าควรเดินทางไปถึงล่วงหน้าเพื่อหาที่นั่งบริเวณหน้าเวที เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการเฉลิมฉลองปีใหม่กับพลุสุดตระการตาและกิจกรรมที่จัดอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งคืน ส่องแสงแวววาวอย่าพลาดโอกาสสำคัญนี้ที่จะได้ร่วมเฉลิมฉลองกับลิซ่าและศิลปินชั้นนำในงานระดับโลก